วิธีเสกอนาคตแบบดีดนิ้วเปี้ยงเดียวนะครับ ข้อหนึ่งนะจำไว้เลยนะครับ อารมณ์ดีเท่ากับชีวิตดี ดังนั้นการที่คุณสั่งจิตตัวเองได้ การที่คุณฝึกการเปิดตาที่ 3 ตลอดเวลาได้ คุณแทบจะกำหนดอนาคตเลยว่าดีลเนี้ยได้ชัวร์ สิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันเกิดจากโลกภายในของคุณหมด แต่คนพูดเยอะเรื่องโลกภายในอ่ะแต่คุณไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากตาที่3ของคุณเนี่ยมันเริ่มทำงาน แล้วถ้าคุณสามารถสั่งให้ตาที่3มันเปิดได้ แล้วคุณก็ควบคุมอารมณ์ของคุณได้ตามในระดับที่คุณต้องการนะครับเดี๋ยวผมไปสอนซ้ำแล้วกันนะครับให้มันละเอียดขึ้นว่าไอ้คำว่าระดับพลังงานมันมีด้วยเหรอโหมีเยอะมาก ผมอยากจะบอกว่ามนุษย์คนเรามีระดับพลังงานหรือว่าความถี่ของคลื่นสมองเนี่ยแตกต่างกันอย่างน้อย 5 ระดับ คุณอาจจะเคยได้ยินพวกเดลต้าเบต้าแกมมาแอลฟาเดี๋ยวผมไม่ค่อยไปสอนในสัมมนาแต่ผมบอกเลยว่าอารมณ์ดีชีวิตโคตรดี ถ้าคุณควบคุมให้อารมณ์ดีไม่ได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คือคุณควบคุมอนาคตไม่ได้ ผมเลยบอกว่าหัวข้อวันนี้คือคุณเสกอนาคตได้แบบดีดนิ้วเปี้ยงเดียว ถ้าคุณเปิดตาที่3ปุ๊บแล้วให้มันควบคุมอารมณ์คุณให้ได้ในแบบที่คุณต้องการ คุณแทบจะเสกอนาคตได้เลยนะครับ และข้อที่2ผมเป็นหมอก็จริง แต่ผมอยากจะบอกว่า อารมณ์ เท่ากับสุขภาพนะครับ ถ้าอารมณ์ดีจะเท่ากับสุขภาพดี บางคนอาจจะเถียงแบบนี้ว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับความรู้ ผมบอกว่ามันเกี่ยวครึ่งเดียว ความรู้มีส่วนสำคัญ ผมไม่เถียง อันนี้ผมไม่เถียง เพราะผมก็เป็นหมอ ผมอ่านงานวิจัยเยอะมาก ผมรู้ว่าความรู้ว่าสำคัญ แต่ ใครเคยเห็นบ้าง คุณไม่ต้องเป็นหมอแล้วไม่ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ คุณเคยเห็นคนที่เป็นหมอเหมือนผม จบอย่างน้อย 6 ปีเหมือนผม มีแพทยศาสตร์บัณฑิตเหมือนผม คุณเคยเห็นหมอที่หน้าแก่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากทำงานไหม ใครเคยบอกพิมพ์คำว่าเคย ใครบ้างเคยเห็นหมอ ที่รักษาไขมันในเลือดสูง แล้วก็บอกกับคนไข้หรือบอกกับคุณว่า ไม่เป็นไรหมอก็กินยาอยู่ หมอรักษาไขมันในเลือดสูง ก็กินยาไขมันในเลือดสูง แสดงว่าคุณหมอมีความรู้ แต่คุณหมอไม่สามารถป้องกันตัวเองให้ไขมันในเลือดไม่สูงไม่ได้ ใครเคยเห็นไหมครับ คุณหมอที่บอกว่าให้คนไข้ออกกำลังกายออกกำลังกาย แล้วหมอคนนั้นไม่เคยออกกำลังกายเลย ถ้าใครเคยบอกว่าเคย ผมไม่ได้บอกว่าหมอดีหรือไม่ดี แต่ผมก็จะบอกว่า ถ้าคุณบอกว่าความรู้คือทั้งหมด นี่แหละคือสิ่งที่ผมอะเปิดตาที่3ตั้งแต่ตอน6ขวบ แล้วทุกคนคิดดูแล้วกัน ขนาด6ขวบผมยังเปิดตาที่3แล้วผมยังเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่6ขวบเลย มีลูกศิษย์ถามผมเยอะมากเลยว่าทำไมหมอทีมถึงเข้าใจ เดี๋ยวผมไปเล่าในสัมมนา เพราะว่าผมต้องอธิบายเฉพาะคนที่เชื่อผมเท่านั้นก่อน เวลาคุณอารมณ์ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองจะหลั่งสารบางอย่าง ที่ทำให้การอักเสบในร่างกายเนี่ยลดลง แต่ถ้าคุณมีความเครียด อารมณ์หงุดหงิด สมองก็จะหลั่งสารบางอย่างที่ทำให้ร่างกายอักเสบ ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับ แค่อารมณ์อย่างเดียวก็ส่งผลต่อการอักเสบในร่างกายแล้ว ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเราด้วยซ้ำข้อที่ 3 คือ อารมณ์เท่ากับอนาคต ดังนั้นอารมณ์ดี จึงเท่ากับอนาคตที่ดี หลายคนบอกว่าหมอทีมเริ่มพูดแบบเวอร์แล้วบางคนอาจจะพูดเวอร์นะผมเลยบอกว่าวันนี้ผมจะพูดในสิ่งที่ ผมว่าหมอทั้งประเทศเขาไม่พูดเรื่องนี้กันนะครับ แต่ผมจะพิสูจน์ง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าคุณไป search Google ดู เวลาที่คุณอารมณ์ดี สมองจะหลั่งสารบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวผมไปพูดในสัมมนา สมองจะหลั่งสารบางอย่างนะครับ แล้วทำให้ กล้ามเนื้อทุกอย่างเนี่ย ทำงานได้แบบ supernatural หมายความว่ามีประสิทธิภาพเกินกว่า ที่คนทั่วไป ใช้อยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นวันที่ 2 กรกฎาคม จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ผมจะสอนเนี่ยคือมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่ผมจะสอนนะหลักๆเลยนะทุกคน ผมจะสอนในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนมาก่อน ผมจะสอนในสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลย อะไรที่เป็นทฤษฎี ผมจะสอนเพียงแค่ประกอบความเข้าใจ สัมมนาเนี่ย VIP ราคา 35,000 บาทคือเต็มแล้วนะครับ VIP 35,000 บาทนะครับ 5 ที่นั่งเต็มอย่างรวดเร็ว คุณคิดแล้วกันว่าเนื้อหาจะเจ๋งขนาดไหนดังนั้น ใครก็ตามยังไม่รู้ว่าผมสอนอะไรในสัมมนานี้นะ มีหัวข้อคร่าวๆ คุณสามารถพิมพ์ 888 แล้วขอดูเฉพาะเนื้อหาที่ผมจะสอน แล้วคุณตัดสินใจก่อน แล้วตัดสินใจให้เร็วนะครับ เพราะว่าโซน A ก็กำลังจะเต็มด้วย โซน A ผมรับจำนวนน้อยมากนะครับ การลงทะเบียนไม่ใช่ลงเพื่อผมเลยนะครับ ลงเพื่อทุกคน แล้วถ้าใครอยากรู้พิมพ์ 888 ไปสอบถามทีมงานผมได้ว่าผมสอนหัวข้ออะไร ส่วนใครก็ตามอยากรู้วิธีการเปิดตาที่ 3 เพื่อควบคุมอารมณ์ดี ควบคุมอนาคตแบบเสกอนาคตแบบดีดนิ้วเปี้ยงเดียวปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เราเจอกันในสัมมนาวันที่ 2 กรกฎาคมสำหรับ คอร์ส Hack the Future รุ่นหนึ่งนะครับ รักทุกคนขออวยพรทุกคนแล้วเจอกันที่สัมมนาสวัสดีครับ